ให้ดูบรรยากาศ ยามเช้า ทางนู้นก็มีฝนลงนะน่ะที่เป็นเส้นๆใสๆลงมานั่นน่ะ นั่นฝนลงอยู่นะฝนตก เอากันแต่เช้า ตกตลอดไม่เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ตก อ๋อขึ้นมาแต่เช้าเลย นี่ไง มาแต่เช้า กุ้งก้ามกราม ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณขีดครึ่ง โอเคอยู่นะครับ หายากซะเหลือเกินตอนนี้ โอเคแหมไม่ยอมไม่ยอมหัน อีกข้างมาให้ดูเลย หมุนลงแกว่งแกว่งอ่านี่เห็นด้านหลัง สวยงามครับ บรรยากาศยามเช้า วันนี้ตื่นเช้าหน่อย ไม่ได้ออกมา สี่ห้าวันแล้ว ก็ยังเหมือนเดิมน้ำน้ำเหนือมา น้ำไหลลงแรงมาก อาศัยตกด้านข้างเอา ที่ได้มาตัวนะ สวยงาม ยังนิ่มอยู่เลย ยังไม่แข็งเต็มที่ โอ้มาแล้วมาแล้ว ใช้สายรัดอกนี่ ติดกล้องถ่ายก็ดีไปอย่าง นั่นไม่ต้องใช้ไมค์ ไม่ต้องเสียบไมค์ เพราะอยู่ใกล้ ถ้าอยู่ไกลก็ต้องใช้ไมค์เสียบ กุ้งนางฮะ สวยนะตัวนี้ มันจะได้ไม่ต้อง ใช้ไมค์เสียบเวลาไกลๆบางที พลาดไปโดนนิดโดนหน่อยมันก็เหมือนกับไปดึงออกจาก ตัวเสียบอ่ะ มันหลุดก็ไม่ได้ไม่ได้ทันดูเสียงก็ไม่มีเสียงหาย คิดว่าใช้สายรัดอกดีกว่า โทรศัพท์จะได้อยู่ใกล้ จะได้ไม่ต้องพูดแรงมาก ใช้ไมค์เสริมด้วยมันก็ดีอ่ะ เสียงมันก็จะ ดังขึ้น ดึงดึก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 กุ้งเล็ก อืมหมูแต่วุ่นวายอยู่กับไอ้ทางจาก อืมได้มาหนึ่ง ทางจากอันยาวเมื่อกี้นี่แม่มันติดเรือทำให้เรือไหล ที่พอมันติดกับเชือกเชือกโยนสมอมันก็ทำให้หนัก เพราะแรงดันของน้ำด้วยแล้วก็ ทางจากมันมาติดที่เชือก พอโดนน้ำมันดันแรงๆเข้ามันก็หลุดสมอหลุด ก็จะไหล เอาไม่อยู่ แต่ตอนนี้อยู่แล้ว มาอีกตัวหนึ่งแล้ว อ้าวหลุดไปแล้ว เอออุตส่าห์ปั่นเบาๆแล้วนะ อันนี้ตัวเล็กอ้าวหลุดอีกแล้วจะมาเกี่ยวตกปลาซะหน่อยแม่ ติดไม้อะไรขึ้นมาด้วยก็ไม่รู้ ที่มันเจอตัวมันเล็กเกินไปก็ต้องปล่อยไป แต่ถ้าไม่ใช่ตัวเล็กถ้าไม่ใช่กุ้งไข่ก็อาจจะมาทำเป็นเหยื่อตกปลาก็ได้ ติดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย สายสวยสายสวย เออตอนนี้ไซส์นี้ก็ถือว่าสวยนะ <laughs> ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนตัวใหญ่กว่านี้ จัดว่าสวยเด็ด แต่ตอนนี้เราต้องชมไว้ก่อนว่าไซส์นี้สวย เพราะช่วงนี้เวลานี้หาไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้ยากเหลือเกิน ตั้งแต่เช้าออกมาได้ไปตัวเดียวเองไซส์สวย ขีดกว่าๆพอดีน้ำน้ำเหนือลงมาแล้วมันก็ทำให้ น้ำมันเปลี่ยนสี กลายเป็นแดง กุ้งส่วนใหญ่ก็จะล่องลงไปทางแม่กลอง แล้วก็บางส่วนก็จะลอกคราบอยู่ ตามแนวหิน แนวหลืบแนวซอก ตามตอไม้อะไรที่อยู่ใต้น้ำ ก็จะเป็นประมาณนั้น การยกกุ้งของตัวเองก็จะเป็นการยกสุ่มนะ ไม่ได้ดูปลายคันเพราะว่า ถ้าตกในลักษณะ น้ำไหลแรงแบบเนี้ย มันจะไปดูปลายคันไม่ได้ นี่มาอีกตัวหนึ่ง ตะกั่วที่ใช้ก็ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม กุ้งไข่เล็ก เราก็จะปล่อยมันไป ตะกั่วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมนะที่ใช้อยู่ แต่ถ้าใครที่ใช้เอ็นอยู่ ใช้สายในเนี่ยสายในรอกตัวเนี้ย มองไม่เห็น เนี่ยสายในรอกตัวนี้ ก็ ใช้ สักสิบ ถึงสิบห้ากรัมพอแล้ว แต่นี่ลุงเหน่งมาใช้ สาย พี อี พอใช้สาย พี อี แล้ว สายมันจะเหมือนกับว่าสายมัน กินน้ำอ่ะมันชุ่มน้ำ เส้นก็จะใหญ่กว่าเอ็นหน่อย มันก็จะทำให้ น้ำพัดสายนี่ ไปไกลมัน มันลู่น้ำมันไม่กรีดน้ำสักเท่าไหร่ ก็เลยต้องใช้ตะกั่วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ แล้วแต่ลักษณะน้ำความแรงของน้ำ แต่ถ้าไปใช้ สายเอ็น สายใน ศูนย์จุดสองห้า เงี้ยกำลังดีนะ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตร กำลังดีเลย แล้วก็สาย สายโหลดคือสายหน้าเบ็ดน่ะสายหน้าก็ใช้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด จะมันจะดีมากเลย มันจะไม่ ไม่ลู่น้ำ แต่ก่อนลุงเหน่งก็ใช้อย่างนั้นแหละแต่ลุงเหน่งรำคาญไอ้พวกนี้มัน บางทีมันตกตามหินตามอะไรเนี่ย เอ็นมันจะมีปัญหามากกว่า ที่อยู่ใกล้ๆตะกั่วจากตะกั่วขึ้นมา ที่สายสายในอ่ะ ประมาณสัก ฟุตสองฟุตนะบางทีมันเป็นรอย พอเป็นรอยแล้ว พอเวลา เราจะยกเนี่ยเกิดเบ็ดไปติดเงี้ยเราก็ไปดึงกะจะให้ เบ็ดใส่หน้ามันขาดน่ะ ทีนี้ไอ้เอ็นตรงนั้นมันเป็นรอยเอ็นในมันเป็นรอยด้วยมันก็เลย ขาดยกชุดเลย ลุงเหน่งก็เลยหันมาใช้สาย พี อี สาย พี อี มันใช้ไปนานๆก็คอยหมั่นเช็คดู ระหว่างตะกั่วขึ้นมา มันก็จะมีรอยเป็นขุยๆเราก็ตัดทิ้งผูกใหม่ แค่นั้นเอง ข้อเสียของสาย พี อี หรือ เอ็น น่ะมันก็มีอยู่นะ อย่างสมมุติเราใช้ตะกั่ว ตกลงไปนี่ไอ้ตะกั่วมันดันไปขัดอยู่กับหินเนี่ย ไม่ใช่เบ็ดไปติดนะแต่ตะกั่วมันไปติด ถ้าทำไงไม่ออกก็คือต้องดึงขาดแต่ โอกาสที่จะเจอแบบนั้นมันก็น้อย มันก็มีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เอง ที่จะเจอแบบนั้น นอกนั้นก็ยังมีปัญหา มีปัญหาเรื่อง เบ็ดติดซะส่วนใหญ่ เพราะว่าใต้น้ำเราไม่รู้ว่ามันมีอะไร ที่จะต้องติดมั่ง เยอะ เยอะไปหมด ลุงเหน่งก็เจอมาสารพัดแหละ ตกใหม่ๆนี่ ตอนลุงเหน่งออกมาตกทุ่น ตกสมอเนี่ยใหม่ๆเลยนะ ลุงเหน่งได้หมด ของใช้ ส่วนตัวผู้หญิงผู้ชาย <laughs> มีทุกอย่าง เครื่องนุ่งห่ม โอ้ย จะเอาอะไรอะ ทรงคุณป้าก็มี <laughs> เยอะแยะไปหมด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอละ นานๆ เจอสักที นอกนั้นโอ้โห ตอนตกใหม่ๆนี่เจอทุกวัน ทุกครั้งที่ออกมา มีหลายไซส์เหลือเกิน <laughs> ก็ แปลกไปอีกแบบ อ้าว โอ้ ตอนไหนเนี่ย เพิ่งจะทิ้งเบ็ดไปเมื่อกี้นี่ ดูดิ โอ้นี่ไซส์สวยงาม อืม ไซส์สวยงามเลย ยัง ยังหาจังหวะหรือว่าไอ้นั่นกล้องยังไม่ได้ ระหว่าง ระหว่างหน้ากล้องกับไอ้นี่ ยังหา ยังจับ จับจุดมันยังไม่ได้ เวลาเรายกขึ้นมาให้ดูกุ้งเนี่ย บางทีมันวางต่ำไป บางทีมองไม่เห็นกุ้ง <laughs> ยัง ยังไม่ค่อยชำนาญตรงนี้ ต้องค่อยๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆท่านผู้ชม บางทีมันก็ ผิดพลาดกันได้ ยังไม่เคยใช้แบบนี้ไง เคยใช้แต่ตั้งกล้อง ตั้งกล้องแล้วใช้กล้องหลัง มันก็เลยดูได้หมดอะ แต่นี่มันต้องมาใช้กล้องหน้าอย่างเดียว มันก็เลยบางทียังไม่เข้าใจ ขออภัยท่านผู้ชมด้วย ให้ ให้ลุงเหน่งได้ชำนาญกว่านี้ก่อน ภาพจะได้ออกมาดีกว่านี้ นี่กำลังหัดใช้อยู่ มาแล้ว มาแล้ว อ้าว หลุดไปแล้ว โอ้ย ทำไมเป็นจังซี่วะ ดูที่จะหลุดอีกไหมเนี่ยนี้ หลุดไปหลายตัวแล้ว แหม ที่ตัวเท่านี้ไม่ยอมหลุดเลยนะ เก็บไว้เพื่อน้ำใสไว้ตกปลา วางเบ็ดปลาไว้ได้ปลามาตวง อุ้ย จะปลดไม่ออกนี่ อือหือ นี่วันนี้ได้ผลฮะ วันนี้ได้ผล วางเบ็ดปลาไว้ ต้องเอาผ้าจับ <laughs> จับไม่อยู่ลื่น เดี๋ยว หาที่ไว้ก่อน ปลากระสูบ ไม่รู้ไม่รู้มาไงปลากระสูบ ตกหน้าดินนั่นน่ะ จักอย่างอีก กินตอนไหนเนี่ย เออบทมันจะกินก็กินง่ายๆเดี๋ยวเนาะ บทจะกินก็กินง่ายๆ อันนี้ก็จะลากเข้า ในหลืบหิน หนึ่งก็วางเบ็ดปลาไว้ด้วย ได้ปลากระสูบมาหนึ่งตัว ตกหน้าดินกระสูบมากินได้ไง แต่ตัวไม่ใหญ่อะสักครึ่งโลเอง วางไว้เผื่อปลาดุกทะเลมันมากิน เผื่อจะได้ปลาดุกทะเล ไปผัดชากินมั่ง แน่ดันได้ปลากระสูบ ปลากระสูบนี่ก็ต้องเอาไปทำปลาส้มหนึ่ง น้ำเริ่มอ่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้ำก็จะขึ้นแล้ว เนี่ยมันมีกุ้งเนี่ยแต่มันไม่ค่อยกินเท่าไหร่ อืมดู ไม่ บางทีก็งงๆเหมือนกัน ว้าว กุ้งตกปลา เนี่ยไซส์เนี้ยกำลังเหมาะเลย ตกปลา เอาไว้ตกปลา อืม ตกอยู่หน้าเรือนี่เอง เออ มันจะกินก็กิน มันจะไม่กินขึ้นมาก็อด เดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วท่านผู้ชมครับ เพราะว่ากุ้งมันไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ใช้เวลานาน และอย่างหนึ่ง หินเนี่ยตกอยู่แถวแนวหินแนวกองหินอะไรพวกนี้ แถวนี้มันก็จะมีพวกเศษสวะใต้น้ำกิ่งไม้บ้าง กระสอบปุ๋ยหรือก็ของใช้ อะไรที่เขาทิ้งทิ้งมานั่นแหละ ก็จะมารวมอยู่เนี้ย มันจะติดกันหน้าดูวันนี้โดนไปหลายชุดแหละ โดนหนึ่งชุด ตะกั่วลูกหมุน เบ็ดหนึ่งชุดแล้วก็ โดนเบ็ดไปอีกสี่ห้าตัว ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ สำหรับลุงเหน่งนะเพราะว่า ไม่เคยเยอะขนาดนี้วันนี้เยอะ วันนี้เสียเยอะเลย ได้กุ้งไม่เท่าไหร่เอง ได้กุ้งยังสักประมาณสักสิบตัวได้มั้ง <laughs> กุ้งมันไม่ค่อยกินนะครับเพราะว่า ฝนตกน้ำเหนือลงมาเยอะตอนนี้ น้ำแดงด้วย ค่อนข้างแดงนะ ช่วงที่น้ำไหลเร็วๆน้ำน้ำไหลแรงๆอ่ะ น้ำค่อนข้างมันแดง มันก็ไม่ค่อยมีตัวกินเท่าไหร่ ลุงเหน่งก็ ก็คงจะต้องพอก่อน โอเคครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเอาไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้บ้างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปสร้างคลิปขึ้นมาให้ดูให้ชมกัน ไปเรื่อยๆทำมาหลายปีแล้วผู้ติดตามยังน้อยอยู่น้อยมาก แต่ก็จะทำเพราะชอบไหนๆก็มีอาชีพทางนี้อยู่แล้วก็ ทำให้ได้ชมให้ได้รู้ให้ได้เห็น ว่าวิถีทำกินของชาวบ้านที่อยู่ติดแม่น้ำที่ ทำประมงเล็กๆคือประมงชาวบ้านน่ะเกี่ยวกับ ตกกุ้งตกปลา หากินทางน้ำ ก็จะพยายาม ถ่ายทอดแล้วก็แนะแนวทาง มีความรู้เล็กๆน้อยๆก็มาบอกต่อกันไป ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ